<laughs> โอ้ปีนี้ชาวนาสาหัสครับ
เกี่ยวแล้วเกี่ยว
เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เกี่ยวเลยปั่นซะแล้ว
เกี่ยวแล้วแน่
โอ้ โอ้โห ปั้นคก ไม่มีพายครับ นี่รุ่นนี้พายไม่ต้องครับ <laughs> ว้า แปลงนี้ผมเคยมาปั่นนะแมงติด โอ้ยุงกินตานะครับ สมัยยังไม่มีพายยังไม่ได้ทำเลยครับ น้ำน้อยไปหน่อยนะ แต่จริงมันก็ไม่น้อยนะท่านผู้ชมก็เยอะอยู่นะ โอ้โห แล้วที่แปลงนี้ประมาณ 20 ไร่ได้นะครับ คร่าวๆอะผมจำไม่ได้แล้ว โอ้โห สงสารรถเกิน บัวนะครับกินหมดเลยอ่ะกินหมดทั้งแปลงเลยนะ อันนี้ก็หว่านใหม่นะครับ แต่ผมดูให้ดูแปลงนี้ก่อน แมงบัวเขาบอกว่าปีนี้แบบหนักหนาสาหัส อันนี้ไม่มีมั้ง
พันนี้บอกให้เป็นแนว
อันนี้พันอะไรลุง อันนี้
อันนี้พัน41
41ข้าวเบา อันนี้พ่อ
ไอ้นี่
อันนี้อะไร
ไอ้นี่ตองหนึ่ง
อันนี้ตองหนึ่งอันนี้ของพ่ออะไร
เบอร์20
ข้าวเบอร์นะครับ แต่41เนี่ยโห กินมาก
ก็เดียว
กินทั้งแปลงเลยไง <laughs> โอ้กินแบบโหดเกินละ นี่นะท่านผู้ชมดูดิดูมันกินนะ คือกินแบบ ข้าวตายไปเลยอ่ะ ตั้งแต่ที่ ผมอันนี้มานะ ตั้งแต่ <laughs> มาอยู่ที่พิจิตรนะครับมีปีนี้นะครับแบบหนักหนา สาหัสมากนะครับ เพราะว่าปีนี้เหมือนกับพวกเพี้ยพวกอะไรที่ลงแบบโอ้โห โหดจัดอะท่านผู้ชม ดูดิ กินจนต้องตายอะ ทั้งที่ปีนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ ก็จะมาหนาวแค่ไม่กี่วันนี้เองนะครับ ประมาณ 4-5 วันเนี่ย แต่ว่าเพี้ยนะปีนี้นะ เพี้ยลงหนักมากครับ โอ้ อันนี้น่าจะ ไม่รู้นะ <laughs> จะรอดหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าหนาวนะครับ ของพ่ออันนี้ของพ่อตา น่าจะ ไม่รอด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวคอยดูเพราะว่าเพิ่งหว่านใหม่ แต่น่าจะรอดนะครับ